ได้ข่าวกันหรือยังครับ แพทใหม่ หนึ่งจุดสาม นี้เราจะได้ไปเยือน Blackshore กันแล้ว เพราะมี map ใหม่ด้วย แถมยังมีตัวละครใหม่ที่ประกาศออกมาแล้วว่า มาแน่ใน patch หน้าอย่าง The Shorekeeper ตัวละคร ห้า ดาวตัวใหม่ วันนี้ผมเลยอยากมาแนะนำ interactivemap อีกหนึ่งตัว เอามาให้ทุกคนเลือกใช้ในการสำรวจ map ให้ได้ง่ายขึ้น และฟาร์มหาไอเทมต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วยล่ะครับ ไปลุยกันเลยกับผม NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ก่อนไปรับชมรับฟังกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
ก่อนไปลุยกัน ผมขอแนะนำ Richman Shop Number one เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ ไลน์ Richman Shop ได้เลยนะครับ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมในเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้ผมเคยแนะนำตัว interactivemap ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Overwolf ใช่ไหมครับ ตัวนั้นจริงๆผมก็ยังใช้ได้ปกติเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถ tracking แบบเรียลไทม์ในเกมได้เลย ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้น ผมแปะเอาไว้ให้แล้ว ไปคลิกกันได้เลยนะครับ แต่ก็มีบางคนนะครับ ที่อาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัย หรือกลัวว่า ไอ ดี จะโดนแบน เลยยังลังเลที่จะใช้หรือไม่ใช้ กับอีกอย่างผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้ พี ซี ก็อาจจะใช้ตัวโปรแกรมนี้ไม่ได้ด้วย วันนี้ผมเลยขอนำเสนออีกหนึ่งตัวช่วยที่น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคน อย่าง Qiqi's notebook นั่นเอง ใครที่เล่นเกนชินก็น่าจะรู้จักน้อง Qiqi เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในเว็บนี้เขาก็มีทั้งเกมเกนชิน แล้วก็ Wuthering Waves ของเราด้วยแหละครับ วิธีการใช้งานข้อแรกก็ดูเหมือนตัวเว็บหรือแอป interactivemap ทั่วไปเลยครับ ที่ว่าเราต้องการหาไอเทมอะไร เราก็สามารถกดเลือก แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราแล้ววิ่งหา แต่ตัว Qiqi's notebook นั้นมีจุดเด่นอยู่ข้อหนึ่งที่เหนือกว่าแอปอื่นๆ และผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากก็คือ ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Follow a Route ครับ เพียงแค่เราพิมพ์ค้นหาไอเทมที่เราต้องการจะฟาร์มนะครับ และกดค้นหาก็จะมีขึ้นมามากมายเลยครับ อย่างเช่น ผมต้องการจะฟาร์มตัว Lantern Berry เพื่อเอาไว้อัพตัวละครน้องเจอจือ ผมก็พิมพ์เลยครับว่า Lantern Berry พอกดเลือกเข้ามา มันจะบอกเส้นทางการฟาร์มให้เลยนะครับว่าเดินอย่างไรแล้วมีประสิทธิภาพสูงสุดและประหยัดเวลามากที่สุด วิธีนี้รับรองเลยว่าเราจะเก็บไอเทมครบและเดินไม่สเปะสปะอย่างแน่นอนเลยครับ ซึ่งข้อดีอีกอย่างก็คือ Qiqi's notebook เนี่ยมันเป็นเว็บเบราว์เซอร์ครับ อย่างใครที่เล่นในมือถือหรือ iPad ก็อาจจะเปิดคอมแล้ววิ่งตามได้เช่นกัน แต่ส่วนของสาย พี ซี นะครับ ก็ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่เลยครับ เพียงแค่โหลดตัว shortcut แล้วติดตั้งนะครับ ตอนที่เราวิ่งฟาร์มเราก็สามารถย่อหน้าต่าง แล้วเปิดดูพร้อมกันเลยตอนวิ่งอยู่ในเกมเลยแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปสั้นๆตัวช่วยในการสำรวจอีกอันหนึ่งที่ผมเอามาแชร์กัน ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปบอกต่อเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ